สวัสดีค่ะ วันนี้มี10กฎง่ายๆครองใจคนแบบไม่พูดมาก 1. จดจำรายละเอียดในชีวิตผู้อื่น การจำชื่อวันเกิดหรือเรื่องราวที่ผู้อื่นเคยเล่าให้ฟังทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณใส่ใจและเห็นคุณค่าของพวกเขา 2. อย่าสรรเสริญโดยปราศจากความจริงใจ คำชมควรออกมาจากใจจริงและควรเป็นการชมที่สมควรและเหมาะสมเพื่อให้ผู้อื่นรู้สึกดีกับคำชมนั้น 3. สร้างความยอมรับนับถือให้ตัวเราเอง ทำสิ่งที่ถูกต้องและเป็นธรรมสร้างความไว้วางใจและความเคารพจากผู้อื่น 4. มีอารมณ์ขัน มีอารมณ์ขันที่ดีช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองและเป็นมิตรแต่ควรระมัดระวังไม่ให้เป็นการล้อเลียนหรือทำให้ผู้อื่นเสียใจ 5. ขอบคุณในระดับที่สมน้ำสมเนื้อ ขอบคุณควรเป็นไปตามความเหมาะสมไม่เกินความจริงเพื่อแสดงถึงการยอมรับและความเคารพในสิ่งที่ผู้อื่นทำให้ 6. รู้จักตำหนิอย่างสร้างสรรค์ การตำหนิควรทำอย่างสร้างสรรค์และสุภาพเพื่อช่วยให้ผู้อื่นพัฒนาตนเองโดยไม่ทำให้เสียกำลังใจ 7. จงแบ่งปันคนรอบข้าง การแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นความรู้ประสบการณ์หรือสิ่งของช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความผูกพันในสังคม 8. ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้อื่นเห็นและปฏิบัติตามเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างแรงบันดาลใจและความเคารพ 9. อย่าใส่ใจคนน่ารำคาญ ไม่ให้ความสำคัญกับคนที่ทำตัวน่ารำคาญช่วยรักษาสมดุลอารมณ์และความสงบของตัวเอง 10. ฉลาดได้แต่อย่าโอ้อวด การแสดงความฉลาดของตนควรทำอย่างถ่อมตนไม่ควรโอ้อวดเพื่อไม่ให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเราหยิ่งหรือมีความสำคัญตัวเองเกินไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะ 10 กฎง่ายๆครองใจคนแบบไม่พูดมาก ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดเลย